จากตอนที่แล้วเลย จากตอนที่แล้วเลย ตอนที่ผมบอกว่า ครับตอนนี้ เชี่ยโคตรเยอะ สู้ไม่ไหว ไม่งยงเยอะ อืม ฝากกดติดตามด้วย แล้วขอ กูจอบ ก็พาไป ไม่เคยไป ไม่รู้ครัว ไหนโอ้ย โอ้ โคตรดี ลุงพีท พีท เออ ลุงพีทเอ้ยลุงพีทไม่มีเงินลุงพีททำไม่ดีเลย ผมมีเงินอยู่สิบห้าบาทลุงพีทก็เลยไม่แจกนะ เอ้ย ระวังไปแล้ว เฮ้ยนี่ไง เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นรูปของ เออรูปของ บอสคนใหม่ ชื่อแมรี่ใช่ไหมสแกรี่แมรี่ หัวเราะแปลกๆเหมือนป้าข้างบ้านคุณ เฟสองไม่ใช่ มันจะมีต่อหรือเปล่าไม่รู้อะไร ใช้พลังงาน อะไรอ่ะทุกคน อะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่านะอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนั่นไง ไฟดับไฟดับเอาไงดีทุกคนต้องออกไปปั่นไฟด้านนอกใช่ไหมเนี่ย เอาเฮ้ยแล้วผมวิ่งได้เฉยอะไรวะเนี่ย ผมต้องปั่นอยู่คนเดียวเหรอ เดี๋ยวคือแบบหลายคนขนาดนี้ไม่มีใครมาช่วยผมปั่นเลยคิดดูดิ คือ ไม่มีใครมาช่วยผมปั่นจริงนะเนี่ย เดี๋ยวผมตัดตอนผมปั่นเสร็จเลยนะ มีคนมาช่วยผมนะทุกคนเดี๋ยวผมตัดเสร็จก็ เพจสาม หรือไม่ก็นักสืบพาวะไปโรงเรียนเลยนะ โอเคเพจสามจบเป็นเรียบร้อยละอืมสแกรี่ไม่เออ ผมโดนขังอะทุกคน เหมือนเนี่ยก็เป็นอะไรอยู่แก คุณเสี่ยวมาคือรอบนี้นักสืบไม่ลงเฉย นักสืบไม่มีวันพาละวะไปแน่นอนถ้าเขาไม่ลง เราคงจะต้องเข้าหลุมแล้วนะครับ ผมต้องการอ่ะที่จะไปเจอกับสแกรี่แมรี่สแกรี่สแกรี่แลลี่ไง จริงๆแล้วเขาชื่อว่าแลลี่ไง คุณนักสืบพาเราไป ตอนนี้มันทำเป็นอะไร เอานะเพื่อนฉันจะทะลุปูเลยเฮ้ยเฮ้ย เข้าไปได้ไงวะ เราเข้าไปไม่ได้ก็เพราะว่าอะไรเนี่ย นักสืบบอกเลย โอ้เคบอกแล้วจะหยุดหยุด ฉันมีหลักฐานสำคัญ ที่ทำให้เราเจอสแกเจอสแกรี่แรลลี่ เราจะ warp ไปที่อดีตกัน เพื่อไปดูสแกรี่แรลลี่ โอ้โหเยี่ยม ผมรู้ว่าเราจะต้องไปทางนี้ เราไม่สามารถจ่ายเพื่อ respawn ได้ต่อไป ว่าไงนะกู เล่นเลย เราถึงสคูลของสแกรี่แรรี่แล้ว และแมรี่ เพราะฉะนั้นให้ไปหา โอเคทุกคนนี่ นี่ไงแรรี่กำลังเดินมาทางนี้พอดี ให้หาของ ไปใส่ ที่ควรมาที่มันควรจะอยู่ โอเคนะทุกคนผมขอตัดไปตอนที่หาของทั้งสิบสองของไปวางที่เดิมจนจบหมดเลยนะ แล้วใครที่อยาก ไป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 นี่ก็ไปเล่นกันเองแล้วกัน โอเคนะผมขอตัดเลยนะตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่ห้อง music ครับ ผมหวังว่าจะไม่เจอสแกรี่แถวนี้นะ โอเค มีคิดหวัง สแกรี่มาทางนี้อีกแล้ว สแกรี่ทางนี้หรือเปล่าเนี่ย ผมจะรวมฉากพีคๆที่อยู่ใกล้ที่แบบใกล้ชิดตัวมากนะเดี๋ยวผมจะรวมมาให้นะครับ สแกรี่มา ผมมาแล้ว โอ้ my god เสียเลือดเลย อันนี้เหมือนจะเป็นของห้องคณิตนะครับ ผมต้องเอาอันนี้ไว้ตรงนี้เลย เพราะว่ามันจะอัดไม่ได้ ไหนสแกรี่ เชี่ยผมขอหยุดนะ ครบครบแล้วครับแม่ง คือผมโดนสแกรี่ตอกไปหนึ่งทีแม่งเลือด นี่เยชาพริกๆนี่ นี่ทำอะไรกันอยู่น่ะ มีอะไรเหรอสแกรี่ มีอะไรเหรอแลรี่ เห็นไหมเนี่ยว่าฉันกำลังคุยกับคนอยู่ เออ แมแมรี่นี่ของของเธอ นี่ฉันอยากให้เธอ ออกไปได้ละ ฉันกำลังคุยกับ คนอยู่ออกไปได้ละเร็วๆ อู้แรรี่ นายนี่มันเป็นผู้ชายที่ไม่รู้เรื่องเอาจริงๆ ฮึ thank you แมรี่ ได้บอกฉันแบบนี้ แรรี่ ฉันบอกให้ไป ขอตัดเลยแล้วกันนะครับ มันเป็นจดหมายอะไรหรอ มันเป็นจดหมายบอกรัก น่ะ <laughs> ตลกจริงๆ ฮะ คนอย่างมันจะเก่งอะไรนักหนา วีเศร้ามากทุกคน แลลี่โดนทำแบบนี้ ไม่อยากเชื่อ โอเคครับเราได้กลับละมา เอาละ โอเคเดี๋ยวมีคลิปสามนะครับ